สวัสดีค่ะเพื่อนๆอุ้ยพี่เฌอมีวันนี้มีอะไรมาโชว์เพื่อนๆนะ
ประดิษฐ์
งานประดิษฐ์ที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆจ๋าพี่เฌอมีเพิ่งเลิกโรงเรียนมาค่ะ
แม่เดี๋ยวให้ดูนะ
<laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
สุดน่ารัก
อุ้ยพี่เฌอมีนี่งานประดิษฐ์ที่โรงเรียนคุณครูให้เอากลับมาบ้าน
เดี๋ยวหากันสุดน่ารักอ่ะ
ไหนอะไรสุดน่ารักเอ่ยโชว์เพื่อนๆสิ
เดี๋ยวหากัน
มันคืออะไรพี่เฌอมีพวงมาลัยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวสุดน่ารัก
โอ้ยสุดน่ารักนะคะ อันนี้พี่เฌอมีเอามาให้น้องจ้ะพวงมาลัยงานประดิษฐ์ที่โรงเรียนนะคะเจอยังอะอะไรอะ
อยู่ไหนเนี่ยสุดน่ารักอ่ะ นี่ไง สุดน่ารัก
มันคืออะไรอะ
กระต่าย
เฮ้ยไหนเอ่ยอุ้ยนี่กระต่ายน้อยสุดน่ารักโหพวงมาลัยของพี่เฌอมีไปอยู่บนหัวสวยมากเลยอะอุ้ยตัวเองเอาพวงมาลัยไว้บนผมสวยมากเลยนะจ๊ะอุ้ยหญิงไทยจะหญิงไทยใจงาม
Wow.
<laughs> อ่ะเพื่อนๆพี่เฌอมีมีอะไรมาฝากน้องมินดาเนี่ยเลิกโรงเรียนมา
แม่ จ๋า
นี่พี่เฌอมีมีของมาฝากอีกแล้วใช่ไหมมินดา ดูพี่เฌอมีใจดีมากอ่ะ มีอะไรก็คิดถึงน้องนะคะเลิกโรงเรียนปุ๊บนี่เลยจัดสีมีเมจิกชุดใหญ่ combo มาฝากน้องมินดา
มีตาด้วย
ใช่ใช่แล้วก็สมุดวาดภาพ นี่ โอ้คนละเล่มกับน้องมินดาเลยนะคะ นี่ซื้อมาฝากน้องเล่มนึงของตัวเองเล่มนึงอุ้ยวันนี้เนี่ยพี่เฌอมีกับน้องมินดาจะวาดอะไรโชว์เพื่อนๆจ้า
แม่จ๋า วันนี้โรงเรียนอื่นที่สัญลักษณ์เป็นดอกกุหลาบเขามาโรงเรียนโพลี
อ๋อพ่อบอกแล้วค่ะวันนี้มีเพื่อนๆจากโรงเรียนอื่นมาเที่ยวโรงเรียน พี่เฌอมีใช่ไหมจ๊ะ
แล้วเขามาได้ไงอ่ะ
อ๋อสงสัยเขามาดูงานลูกจ้า
แล้วจะมาส่ง
อ๋อเหรอคะเรามาวาดโชว์เพื่อนๆกันดีกว่ากับสีใหม่ของเรา โอ้โหกี่สีเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 สีนะคะโอ้โห 24 สี
Wow.
แล้วเราก็มีสีเมจิกของเราจากเมื่อวานนะที่เราระบายสียานพาหนะกันสีเมจิกจิ๋วนะคะนี่เอาไว้เป็น spare สำรองนะคะ
แม่จ๋ามันคือเด็กน้อย
ได้เป็นเด็กน้อยใช่ไหมแท่งสั้นนิดนึงนะคะอันนี้สีที่โตแล้วใช่ไหมลูก <laughs> โอเคเลยงั้นเราไปวาดอะไรโชว์เพื่อนๆกันดีพี่เฌอมีวาดอะไรจ๊ะ
ชวนคนที่ว่ากับใจกันกับหุ่นยนต์
อ๋อจะวาดกัปตันอเมริกันกับหุ่นยนต์โชว์เพื่อนๆ
สโนไวท์
อ๋อมินดาจะวาดเจ้าหญิงสโนไวท์โอเคค่ะไปกันเลยเย้ โอ้โหเพื่อนๆจ๋าพี่เฌอมีของเราเริ่มที่จะวาดหุ่นยนต์แล้วค่ะนี่
ไม่กับใจกันก่อน
อ๋อเหรอจ๊ะอ๋อกัปตันอเมริกันเดี๋ยวมาดูฝีมือพี่เฌอมีวาดกัปตันอเมริกันนะคะเพื่อนๆว้าว ว้า
ทำไมนี่ไม่ระบายยาก
ว โอ้จ้ะ
เนี่ยไม่ระบายยาก
โอ้นี่เพื่อนๆมินดาก็วาดคนไปแล้วโอ้ดูสิคนของมินดาน่ารักมากเพื่อนๆอ๋อคือมินดาเหรอจ๊ะมินดาวาดตัวเองเหรอเนี่ยโอ้ผมยาวสวยมากโอ้อะไรมาดูหุ่นยนต์พี่เฌอมีต่อสิ
มันคือวินดา ไม่ใช่หุ่นยนต์
แม่พูดผิดลูกกัปตันอเมริกันโอ้ขอโทษจ้าพูดผิดจ้า <laughs> sorry sorry โอ้เพื่อนๆดูอุ้ยเข็มขัด
อาจจะ
โอ้ยสุดยอดมากจ้ะ โอ้ แจ๋วแจ๋วเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าหนูจะปั่นจักรยาน
จ้าลูกจ้ะโอ้กางเกงรองเท้าโอ้เลิกโรงเรียนมาก็มีกิจกรรมมาฝากน้องนะคะพี่เฌอมีน่ารักมาก
หุ่นเดิน จะเดิน เดิน
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอเนี่ยกัปตันอเมริกันน่ะ
จะไปหุ่นยนต์
อุ้ยต่อไปหุ่นยนต์นะจ๊ะมินดาวาดต่อมินดาจะวาดอะไรเอ่ย
จะเดิน
อ๋อเหรอคะ
จะไปปั่นจักรยาน
โอ้จ้ะจ้ะอันนี้หุ่นยนต์นะคะหุ่นยนต์ของพี่เฌอมี อุ้ยกบ <laughs> ว้าวหุ่นยนต์ยิ้มแฉ่งเลยอะ
แม่ตัวหุ่นยนต์เป็นอะไร
แล้วแต่พี่เฌอมีเลยจ้ะพี่เฌอมีวาดเก่งอยู่แล้ว
ทำอย่างนี้ก็ได้
ว้าว เด็กๆชอบวาดภาพระบายสีนะคะชอบชอบค่ะชอบมากเลย สมุดกระดาษที่บ้านเนี่ยไม่มีเว้นว่างเลยค่ะเพื่อนๆกระดาษหน้าเปล่าๆเนี่ยคือแบบจะขนออกมาวาดกันหมดเลยนะคะแทบไม่มีหน้าว่างเลยนะอันนี้พ่อนะคะก็เลยจัดให้เลยสมุดวาดภาพเล่มใหม
แต่ตรงนี้จับมือกัน่จับมือกัน
ไหนจ้ามินดา
จับมือกัน
อุ้ยนี่จับมือกันใครกับใครเนี่ยมินดากับพี่สาวใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมคะลูกโอ้อันนี้พี่เฌอมีใช่ไหมอันนี้มินดาโอ้
แล้วทำพ่อจ๋า
มินดาเก่งมากว่าจะทำพ่อจ๋าใช่ไหมคะไหนเอ่ยไหนทำพ่อจ๋าสิ โอ้พ่อจ๋าของน้องมินดานะคะ โอ้พ่อเท่มากไหนหุ่นยนต์ของพี่เฌอมีถึงไหนแล้วโอ้ อุ้ยต่อแขนออกไปแล้วข้างที่สอง ว้าวสุดยอดมาก โอ้นั่นนิ้วมือนะจ๊ะ นิ้วมือของหุ่นยนต์ค่ะ โอ้หุ่นยนต์มีแบบว่า option ในร่างกายเยอะมากนะจ๊ะว้ายขา โอ้รองเท้าเท่มาก
ไม่ใช่รองเท้าเท้า
เอ้าเหรอ ฮะเท้าหุ่นยนต์อ๋อเขามีเครื่องแบบของเขาใช่ไหมจ๊ะโอ้มีรายละเอียดนะคะพี่เฌอมีเขาเก็บรายละเอียดหุ่นยนต์นะคะ
เท้า
เครื่องแต่งกายนะคะ
ดูที่พ่อ
ไหนจ้าพ่อเสร็จแล้วเหรอ โอ้ไหนไหนไหนไปดูพ่อกันสิเดี๋ยวแม่
แม่เสร็จแล้ว
ว้ายหุ่นยนต์ก็เสร็จแล้วโอ้หุ่นยนต์เท่มากจะระบายสีไหมคะเนี่ยไหนไปดูพ่อสิไหนอ๋อมินดานี่พ่อเหรอพ่อมีหนวดไหม พ่อมีหนวดไหมจ๊ะ ไหนไหนไหนอุ้ยหนวดพ่อไหนหนวดอะนั่นหนวดเหรอ <laughs> อ๋อไหนมีแม่ไหมทีเนี้ยมีแม่ไหม
อยาก
ไหนวาดแม่เลยวาดแม่เลยจ้าลูกระบายเลยค่ะ
แม่อะไรอ่ะ
วาดแม่แม่สวยๆนะขอแม่สวยๆนะจ๊ะโอ้ยแม่ยิ้มหวานเลยได้ค่ะ
แม่ระบายหมดได้ไหม แม่สีมีสีนี้มันหมดได้ไหม
อุ้ยมีขนตาอีกต่างหากอุ้ยเธอมีดูขนตาแม่
แม่ จ๋าสีนี้มันหมดได้ไหม
จ้า หมดได้ค่ะสีเมจิกหมดได้ค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆระบายแล้วต้องปิดฝาเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อจะได้ใช้งานได้นานๆนะคะใช่เดี๋ยวสีมันแห้งค่ะ
เราจะ แม่เหรอไม่ใช่ เหรอ
อ๋อต้องปิดฝานะคะอุ้ยตาแม่สวยมากวิงวิงขนตาวิงวิงมากจ้า ไหนเอ่ยอันนี้แม่อุ้ยเธอมีระบายสีไปแล้วสวยมากนี่ กัปตันอเมริกันต้องสีฟ้าใช่ไหมจ๊ะพี่เฌอมีแล้วก็มีสีแดงๆด้วยใช่เปล่าชุดเขาว่า อินดาแม่เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไหนเอ่ยขอดูแม่หน่อยว้าวแม่สวยมากโอ้อันนี้พ่อแม่แล้วก็พี่เฌอมีมินดาเก่งมาก
แม่ อยากปิด อยากปิด
โอ้นี่กางเกงกัปตันอเมริกัน โอ้ยกัปตันอเมริกันของพี่เฌอมีนะคะ โอ้นี่เข็มขัดเขาสีแดงสลับไปเลย อุ้ยมินดาวาดใครอีกอะ ใช่ยายจ๋าไหม
ไม่ใช่
ใครอะ
อารินดา
โอ้ยมินดาอีกแล้ว
ดาวาดเพื่อนก็ได้นะ
มินดามัดผมสวยจังเลยอะ
ดาวาดเพื่อนพี่ก็ได้ วาดเป็นไหมอ่ะนะ
กัปตันอเมริกันของพี่เฌอมีเก่งมาก
แม่เลยทุกคนว่าไม่เป็นโพลี่
อันนี้เป็นพรสวรรค์ค่ะการวาดภาพเนี่ย
เนี่ยเพื่อนโพลี่เหรอ
สวยงามใช่ไหมคะพี่เฌอมี
นี่มินดา เนี่ย ผมต้องตั้ง
อันนั้นโล่ของกัปตันนะคะ
เนี่ยผมเปียกตั้ง
โล่กัปตันอเมริกันโอ้โหพี่เชอมีสุดยอดมากเลยอะ
เนี่ย ผมเปียกตั้งไม่เป็นเส้นไหนอ่ะ
โอ้มินดา นั่นใครอะผมตั้งมากเลย
เพื่อนโจลี่
อ๋อเพื่อนพี่เชอมีที่โรงเรียนเหรอคะอุ้ย
กัปตันไง
วาดเพื่อนของพี่เชอมีนะคะชื่อกัปตัน
ชื่อกัปตันนิมอย
อ๋อเหรอจ๊ะพี่กัปตันผมตั้งมากเลย
ไม่ถึง
<laughs> พี่กัปตันเป็นเพื่อนของพี่สาวที่โรงเรียน
หรอแล้วเรียกกัปตันใจดี
พี่กัปตันใจดีค่ะ เป็นเพื่อนพี่เชอมีค่ะ
แล้วก็สิบ
โอ้โห เก่งสุดๆเลยโล่สีแดงนะคะ
แม่
โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ กัปตันอเมริกันฝีมือพี่เชอมี วาดเองแล้วก็ระบายสีเองอุ้ยเก่งมากเลยอะต่อไปเราจะระบายสีหุ่นยนต์กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ระบายเลยจ้ะอุ้ยน้องมินดาของเราก็ยังวาด
จะไปพอ
โอ้วาดคนได้น่ารักมากเลยมินดากำลังเรียนรู้นะคะ เพื่อนๆแล้วก็ฝึกฝนจากพี่สาวนะคะ
ไปเรียนแล้วผมจะไปปั่นจักรยาน
จดจำกับพี่สาว อ๋อจะไปปั่นจักรยานกันเลยเหรอคะเอาวาดเลยลูกวาดสวยๆนะจ๊ะมินดา นี่พี่ชมีของเราก็ระบายสีหุ่นยนต์แล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ วาดเองระบายเองทุกอย่างนะคะ เก่งมากเลยอะ อู้ เดี๋ยวถ้าวาดหุ่นยนต์เสร็จแล้ววาดเจ้าหญิงให้แม่ได้ไหมอะเอาลาพันเซลผมยาวเนาะหรือว่าเอาเจ้าหญิงอะไรก็ได้
ได้ แม่ เอาซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าโอเคค่ะซินเดอเรลล่าก็ได้นะจ๊ะแต่ถ้าเอลเลียนเขาเป็นนางเงือกนะหางเขาเป็นปลานะจ๊ะ
พอลลี่ว่าเป็นหัวเอลเลียน
อุ้ยจริงเหรออ๋อเดี๋ยวแม่คอยดูนะจ๊ะ
เดี๋ยวพอลลี่จะวาดเอลเลียนกับ ซินเดอเรลล่า
อุ้ยจ้าโอเคจ้ะ
แต่พอจะพ่อไปปั่นจักรยาน
โอ้เหรอจ๊ะมินดาไหนเอ
เอลเลียน่เขาถึงเป็นเจ้าหญิงนางเงือก
ย พ่อไปปั่นจักรยานเหรอโอ้สุดยอดมาก
ฮะ แม่ทำไมเอลเลียนเขาถึงเป็นนางเงือก
เขาเป็นการ์ตูนนางเงือกจ้ะเขาเป็นเจ้าหญิงเงือกน้อยแห่งใต้ท้องทะเลนะคะเอลเลียนน่ะ
แม่นี่ใครกัปตัน
โอ้โหมินดาวาดใครเยอะแยะเลยแล้วคะอ๋อพี่กัปตันอุ้ยสมาชิกเยอะแยะมากเลยอ่ะ
กัปตัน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 แม่ดูหุ่นยนต์ของพอลลี่สิ
ไหนจ้าหุ่นยนต์ของพี่เชอมี่ถึงเอ้ยพี่เชอมี่ถึงไหนแล้วโอ้ระบายหน้าไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
แม่เมื่อกี้พอลลี่เมื่อกี้แม่พูดยังไง
เมื่อกี้แม่เรียกเชอมี่ <laughs> แม่พูดผิด <laughs> มันไปสับสนกับโพลี่
แม่เหมือนคุณน้ำหวานเลย
ทำไมอ่ะเขาเรียกพี่เชอมี่ผิดเหรอเรียกอะไรเชอมี่เหรออ๋อเชอมี่เชอมี่นะ
ใช่
<laughs> โอ้เชอมี่เชอมี่นะจ๊ะอามินดาวาดถึงไหนละจ๊ะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ <laughs> โอ้เตงวาดใครเยอะแยะมากมายเลยอ่ะโอ้วาดอีกขยันวาดมากและที่สำคัญสีติดหน้าตัวเองแล้วนะจ๊ะมินดา <laughs> โอ้ยมินดามีหนวดแล้วนะจ๊ะหน้า
ครอบครัวเหรอ มีดาทำ แบะ
<laughs> มีหนวดมีหนวด โอ้มินดาสีแดงสดใสเลย โอ้อันนั้นแขนเหรอมินดา แขนใช่ไหมจ๊ะ
แล้วก็มือ
เอามือด้วยอันนี้ขาเหรอเท้าขากับเท้านะจ๊ะโอ้เด็ก2 ขวบครึ่งอะน้องมินดา
จะไปจัปั่นจักรยานแล้วนะ
โอ้เหรอจ๊ะอันนั้นผมเหรอหรืออะไรอะ
ผม
ผมจุกเหรอติดโบเหรอจ๊ะ
ใคร
อุ้ยสวยจังแม่หรือเปล่าน่ะผมจุกเหมือนแม่เลยอะ
มันดา
โอ้มินดาเองมินดาอีกแล้วนะคะ <laughs> มัดผมจุกไงจ๊ะน่ะอุ้ยสวยมากโอ้พี่ชมีของเราระบายสีหุ่นยนต์โอ้ถึงไหนแล้วตอนเนี้ยใกล้เสร็จแล้วนี่พี่ชมี
อ้าว ทำไมไม่ผมจุกอย่างเงี้ย
นี่โอ้โห สีชมพูนะจ๊ะ ใครนะมินดา
พี่สาว
พี่สาวพี่ชามีนะเหรอโอ้ยไปปั่นจักรยานกับตัวเองใช่ไหมอะโอ้นี่นะคะสองพี่น้องค่ะเชอมีกับมินดาน้องมินดาเป็นคนวาดนะจ๊ะน่ารักมากโอ้โห โอ้ยติดโบที่ผมนะคะสวยอีกแล้วว่า ว้าวหุ่นยนต์ของเราใกล้เสร็จแล้วพี่เชอมีใกล้เสร็จแล้ว
แม่คนที่จะทำไฟสลับสี
นะจ๊ะ
มีความพิจ
มินดานั่นใครอะ
อาพ่อ
อุ้ยพ่อเหรอจ๊ะอุ้ยอย่าลืมหนวดนะพ่ออีกแล้วอุ้ยมินดารักพ่อนะอุ้ยผมโอ้ผมพ่อนิดเดียวเนาะพ่อเป็นผู้ชายใช่ไหมคะโอ้เก่งมาก
ใช่ พ่อมิดา
ต่อกันเลยสองสาว
ต่อไปคิ้ว
อุ้ยทำคิ้วพ่อด้วย <laughs> โอ้ถ้าไม่มีคิ้วก็เป็นพระเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
<laughs> ต้องมีคิ้วโอ้
ไอเป็นพระบวชพระ
<laughs> โอ้มือพ่อแขนพ่อนะจ๊ะ โอ้ยเผลอแป๊บเดียว ขาของหุ่นยนต์พี่จะมีกางเกงอุ้ยสีเขียวสวยมากสดใสมากแม่พูดผิดขาหุ่นยนต์
ดำ ไม่ใช่กางเกง
<laughs> หุ่นยนต์ไม่ใส่กางเกงใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่รองเท้าหุ่นยนต์ว้าว
เสร็จเลย ไอพ่อชอบเต้
นี่เสร็จแล้วหุ่นยนต์กับกัปตันอเมริกันของพี่ชามีมันสวยมากว้าวมากเลยเพื่อน
แม่ แม่หุ่นยนต์ทำยังไงเที่ยว
หุ่นยนต์จะพาไปเที่ยวเหรอจ๊ะพี่ชามีโอ้พี่ชามีสุดยอดไปเลยนะจ๊ะเรานะโอ
ใช่ หน้าต่อไปนะจะวาดแบทแมน
้ ว้ายเหรอแบทแมนเหรออุ้ยแบทแมนพี่เชอมีวาดแบทแมนแล้วก็
แบทแมนกับ แม่แบทแมนกับเอลเลี่ยน
อ๋อจ้ะพี่เชอมีเขาวาดแบ็คแมนแล้วก็ระบายสีแบ็คแมนได้สวยมากเพื่อนๆคอยดูนะต่อไปแบ็คแมนใช่ไหมจ๊ะพี่เชอมีอุ้ยมินดาก็กำลังวาดพ่อแม่พี่เชอมีน้องมินดาเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมค่ะสมาชิกครอบครัวแจ่มมากสีแดงนะคะเด็กๆโอ้ยเพื่อนๆดูสิคะฝีมือน้องมินดาค่ะ2
แล้ว
ขวบครึ่งนะคะ
อาจารย์
ทำไมจ๊ะ มินดาเก่งมากรู้ไหม
ใครอ่ะ
ใครอันนั้นแม่หรือเปล่านะ
ใครจะ ไม่ใช่
ใคร ยายจ๋าเหรอโอ้ยายจ๋า
จะไปปั่นจักรยาน
อุ้ยยายจ๋าไปปั่นจักรยานกับมินดา
แล้วก็ไปหมวด
อ๋อแล้วก็ใส่หมวกแล้วค่ะโอ้ยายจ๋าสวยจังเลยนะจ๊ะ โอ้เพื่อนๆตัดภาพมาที่แบ็คแมนของพี่ชมีวาดไกลเสร็จ้แล้วเดี๋ยวก็จะลงสีโอ้ยเท่มากโอ้ยมี
แม่จะแล ว จะมีปีกแบบค้างคาว
ปีกค้างคาวแบ็คแมนนะจ๊ะมนุษย์ค้างคาวสุดยอด
แม่จะแล้ว ไปเลยว่าได้
นี่พี่ชมีของเราระบายสีเสื้อแบ็คแมนเป็นสีเทานะคะ
แม่อยากว่าด้านเนี้ย ไม่อยากเอาสีแดง
จ้าลูกสีแดงจ้ามินดาเอาเลย
แม่ตอนนี้เอาเรื่องเขาขึ้นมาบองบอดแล้ว
ไม่ใช่เอา
จ้าจ้า
ใช่ดี
นี่รองเท้าแบ็คแมน ว้าวหน้ากากแบ็คแมน อุ้ยตาโตมากอาจารย์แบ็คแมนนะ
แม่เป็นทำหน้ายังไง
เฮ้เฮ้
ไม่ใช่
อ้าวหน้าไงจ๊ะ หน้ายิ้มหวานเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่จะไป
โอ้นี่ปีกแบ็คแมนสีดำนะคะ มนุษย์ค้างคาว สองฝั่งเลยนะจ๊ะพี่ชมีปีกซ้ายปีกขวาเลยเหรอจ๊ะสุดยอดมาก
นี่ก็เสร็จแล้ว
ว้าวใกล้เสร็จแล้วนะคะแบ็คแมน
ไม่เหรอ
โอ้พี่เชอมีนะคะสีผิวค่ะสีผิวต้องเป็นสีเนื้อนะคะซึ่งสีครีมสีเนื้อค่ะซึ่งสีเมจิกที่เราซื้อมาวันนี้ไม่มีนะคะ
เสร็จแล้ว
พี่เชอมีก็งัดเอาสีไม้ค่ะของเราที่มีอยู่มาระบายผสมผสานลงไปนะจ๊ะสวยงาม
ตำรวจกับพาราบาลแม่ตำรวจกับพาราบาลตำรวจกับพาราบาล
ไหนจ๊ะอะไรนะมินดา
ตำรวจกับพาราบาล
โอ้เตงว่าตำรวจกับพยาบาลเลยเหรอ
แม่ต่อไปวาดเอเลี่ยน
ว้าวโอ้เพื่อนๆจ๋าดูคุณพยาบาลกับคุณตำรวจของน้องมินดา
เอาใช่ไหม
ว้าว
วาดแม่ต่อไปวาด
ต่อไปพี่เชอมีจะวาดเจ้าหญิงแอลเรียน เงือกน้อยแสนสวยนะคะ The Little Mermaid อุ้ยตาโตจังเลยนะจ๊ะเจ้าหญิงแอลเรียน
แม่จ๋าจะไปน้องเอาสีอะไร
ยิ้มหวานด้วย อะไรนะจ๊ะขนตาอุ้ยขนตาวิงวิงมาก
แม่จ๋าจะไป
พี่ชะมีขอความช่วยเหลือจากแม่ค่ะบอกว่าแม่จ๋าวาดผมเจ้าหญิงแอลเรียนให้หน่อยเอาแบบว่าผมสยายเลยนะคะ แม่ไหนจ๊ะแม่วาดให้สิจ๊ะโอ้ยผมของเจ้าหญิงแอลเรียนนะคะ <laughs> โอ้นี่นะคะ พี่เชอมีโอ้ยผมเจ้าหญิงแอลเรียนต้องสีแดงนะลูกนะ
โอเค
อันนี้อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ผมก็จะแบบสยายไปกับน้ำเลยนะคะ
แม่ทำไป
วาดตัวช่วงบนเขาเป็นคนนะลูก
แล้วก็สีเนี้ย
ได้มินดาเอาเลยจ้ะ มีสะดือด้วย <laughs> ไหนเขาเอาเปลือกหอยมาเป็นตรงหม่ำนะลูกนะ เปลือกหอยอ่ะเปลือกหอยเขาเอาปิดหม่ำนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยน่ารักมาก <laughs> น่ารักที่สุดเลย
เอ๊ะต่อไปอะไรอ่ะ
Wow.
โอ้ต่อไปเป็นส่วนล่างจ้ะที่เป็นหางตัวปลาน่ะลูก โอ้ยเป็น
แล้วยังไงก่อน
ได้ไหมได้ไหมไหนแม่เริ่มให้ก่อนโอเคไหม
แม่อย่างนี้กันเหรอ
นั่นแหละพี่เชอมีไปหากันเลยโค้งไปหากัน โค้งมาหากันแล้วก็เป็นหางฟันปลาโอเคเก่งมากโอ้โห แม่อยากเติมหางให้นิดนึงได้ไหมอ่ะขอเหมือนหางปลานิดนึงนะ
Wow.
ไม่
เดี๋ยวแม่เสริมหางให้นะคะพี่เชอมี ชุบชุบนะคะโอ้นี่หางของเจ้าหญิงนะคะนี่แม่ทำให้แล้วเห็นไหม
ทำหางปลาไม่เป็นอ่ะ อะไรอ่ะตัวนี้
หางปลา <laughs> มองให้มันเป็นหางปลานะจ๊ะเพิ่มเติมแต่จะได้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะนี่
มันก็จะต้นมือ ต้นมือ
พี่เชอมีก็ระบายสีหลายๆสีได้เลยนะ
แม่ต้นมือแม่เป็น
โอ้ยถือไดโนเสาร์ ถืออะไรนะโทรศัพท์เอาไว้โทรหาแบ็คแมน
โทรศัพท์
<laughs> แม่พูดผิดเมื่อกี้แม่จะพูดถือไดโนเสาร์อุ้ยสมองแม่ไปหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้
แม่ ต่อไป สีนี้ ระบายผม
ระบายผมสีแดงใช่จ้ะเอกลักษณ์ของเจ้าหญิงแอลเรียนก็คือผมสีแดงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าว้าวสวยมากเลยนะจ๊ะ
แม่เอาสีนี้
นี่โอ้โหผมแดงแจ่มเลยนะจ๊ะแจ่มมาก
ใช่เราระบายคิ้วก่อนอ้าวเสียงอะไร
จ้ามินดาพี่ชะมีระบายอยู่จ้ะ
ก็ไม่มีเสียงอะไร
โอ้
ตกนอกเส้นไปหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกค่อยๆฝึกฝนไปนะคะ เก่งมาก โอ้ผมเจ้าหญิงแอลเลียนเสร็จแล้วพี่ชะมีตรงหางเขาต้องทำเกล็ดๆเหมือนปลาหน่อยไหมจ๊ะ ทำเป็นไหมขยึกขยึกขยึกเยอะไหนทำซิทำยังไง
เป็น อย่างนี้เหรอ
เนี่ยชุบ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 จ้าเหมือนเกล็ดปลานะลูกโอ้ยเก่งมากโค้งๆจ้ะลูกโค้งๆโค้งนะจ๊ะไม่แหลมนะแหลมมันเป็นฟันปลาเราทำเกล็ดปลาต้องโค้งๆนะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูมา
เค
โอเคไม่เป็นไรลูกสวยงามอีกแบบนึงนะจ๊ะว้าวสวยมากเลยเพื่อนดูน้องดูพี่เชอมีนะคะโอ้นั่นแหละลูกอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละลูกโค้งโค้งอย่างนั้นเลยจ้ะโอ้เก่งมากว้าว โอ้มินดา
แม่ระบายโทรศัพท์ก่อนดีไหม
จ้าจ้ามินดามินดาถึงไหนแล้วโอ้มินดาว้ายตัวอะไรน่ารักมากตาโต
อา
ใครอะ
อา
คนหรือสัตว์
อา
<laughs> เหมือนเต่าเลยใช่เต่าไหมเนี่ย
ฮะ
ใช่เต่าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรเอ่ย
บินดา
มินดาอีกแล้ว
แล้วทำไมถึงทำเยอะจัง
โอ้ไม่เป็นไรลูกน้องชอบวาดคนค่ะตอนนี้ก็วาดตัวเองเยอะมากเลยนะจ๊ะไม่เป็นไรค่ะวาดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่งเหมือนพี่เชอมีนะคะมินดา
บินดาน่ารัก
มินดาน่ารักจังใช่ไหมคะ
ทาคิ้ว
พี่เชอมีบอกมินดาน่ารักจังโอ้ทำผมให้น้องแล้วเติมคิ้วให้น้องด้วยสวยมาก
แล้วก็ทำผม ถ้าไม่ใช่ทำหมวก
เฮ้ยจมูก ด้วยพี่เชอมีทำจมูกให้น้องด้วยยังไงพี่เชอมีแต่งเติมจมูกให้นะคะอุ้ยหูอีกต่างหากโอเค
หู
โอ้นี่โทรศัพท์โทรหาแบ็คแมนสุดยอดมากโอ้พ่อจัดเสิร์ฟมะละกอค่ะมะละกอ
ทำไม แล้วตัวสีไปไหน
อาหารว่าง
มะละกอสีเหลืองสีส้มเหลืองอมส้มไม่ต้องสงสัยลูกมะละกอ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> งงอะไรจ้านี่มะละกอ
น้องมีน้ำจิ้มตีได้
papaya พ่อหั่นใส่จานมาให้เด็กๆค่ะโอ้ยสีเหลืองฉ่ำมาก
สีมะม่วงเลย
อุ้ยพ่อจัดเสิร์ฟแช่เย็นนะคะเด็กๆจะกินแบบชื่นใจมากเลยหวานไหมจ๊ะ โอ้ว้าวพี่เชอมี เหมือนเอลเลี่ยนจริงๆเลยเนี่ยหางเขาก็สีนี้เลยนะในการ์ตูนนะโอ้ดูสิคะวิอย่าลืมหม่ำเขายังไม่ได้ระบายเลยเปลือกหอยอะ
Wow. เสร็จเรียบร้อยแม่ เอา
สีม่วงสีม่วงสีม่วงไหนไหนม่วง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 
นี่
โอ้ดูสิคะเปลือกหอยตรงหม่ำเอลเลี่ยนพี่เชอมีระบายวาดเองแบบน่ารักมากเพื่อนแม่ชอบมากเลยอะโอ้
แม่ต่อไปทำโทรศัพท์แบทแมน
โอ้เหรอจ๊ะทำโทรศัพท์ให้แบทแมนจะได้โทรหาเอลเลี่ยนพี่เชอมีนะคะพี่เชอมีบอกว่าให้แบทแมนโทรหาเอลเลี่ยนเอาเติมโทรศัพท์ให้เขาหน่อย
ยังไม่ทำเลย ต่อไปสีต่อไปสี
โอ้มีโทรศัพท์คนละเครื่องเลยนะจ๊ะ โหโทรศัพท์ของแบทแมนสีสดใสมากอ่ะ เจ๋งสุดๆยายจ๋าเหรอ
กลับกันหมดยัง แล้วเขากลับกันหมดยัง
อุ้ย จ้าจ้ามินดาวาดยายจ๋านะคะ
หมวดเป็นลูกอาแต่
อุ้ยยายอุ้ยเหมือนยายจริงๆด้วยมินดา
หมวดเป็น ลูกประตาเจ้าหญิง
เอาล่ะจ้ายายใส่หมวกปราสาทเจ้าหญิงโอ้โหพี่เชอมีนี่ใครจ๊ะเนี่ย
เอา ใช้ดู สัตว์ประหลาด
โอ้สัตว์ประหลาดเป็นเพื่อนจ๋าโอ้พี่เชอมีช่างสรรหาวาดนะคะ โอ้
วันนี้จะเอาให้หมายมือ
โอ้สัตว์ประหลาดมีหลายมือใช่ไหมโอ้สัตว์ประหลาดพันมือเลยนะคะเพื่อนๆโอ
จินตนาการเขาสุดยอดเลย
้
สมองจะสมองเอาส่วนไหนไปจำได้แต่แม่เลยจำไม่ได้ให้นายแมววาด
<laughs>
เอาอีก
เลย
พ่อบอกว่าพ่อยังวาดแบ็คแมนไม่เก่งเหมือนพี่เชอมีเลยนะคะ
ว่าไม่เป็นเลยก็ได้
<laughs> พ่อยังวาดไม่เป็นเลยนะพี่เชอมีของเราล้ำหน้ามาก
เอาสมองตรงไหนจำได้แค่อย่างนี้
<laughs> โอ้นี่อันนี้สัตว์ประหลาดพันมือนะจ๊ะโอ้ยมือเยอะมากๆ
ไม่พ่อจะอะไรไปเนี่ย
โอ้มือระยงระยางสุดๆจ้ามินดาขาเล็กๆนะจ๊ะไม่ค่อย balance กับมือเลยนะจ๊ะอย่างนี้จะเดินไหวไหมจ๊ะเนี่ย <laughs> อ๋อสัตว์ประหลาดนะจ๊ะก็ไม่ค่อยมีอะไรสมส่วนเท่าไหร่นะคะสัตว์ประหลาดจะมีอะไรที่แปลกๆมากมาย
ไม่สัมผัส แม่แต่ไปซูเปอร์แมนปล่อยพลัง
โอ้โห ซูเปอร์แมนปล่อยพลังใส่สัตว์ประหลาดใช่ไหม อันนี้ใครอีกจ๊ะพี่เชอมี
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
แม่ดาว
ทำเล็กทำเล็ก
โอ้นี่อะไรอะอะไรออกมาจากตาเขาอะ
เลเซอร์
เลเซอร์พลังปล่อยใส่สัตว์ประหลาดเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้ ทำไมซูเปอร์แมนพลังเยอะอย่างเงี้ยโอ้โหดมากดูคิ้วจ้ะอย่างนี้สัตว์ประหลาดก็สู้ไม่ไหวอะสิโอ้นี่วิแขนน่ารักเชียว
<laughs>
<laughs> ได้กินข้าวบ้างไหมเนี่ย
ได้
โอ้ซูเปอร์แมน ดูตัวผอมๆนะจ๊ะ <laughs> โอ้นี่แขนใหญ่มาก ยังไงจ๊ะยังไง โอ้แขนยาว
แม่
จ๋า โอ้เท่มากเท้าอะเท้าอะเท้าซูเปอร์แมนอะ โอ้ซูเปอร์แมนมีปีกด้วยใช่ไหมคะพี่เจมี
แม่เขายังไม่ใส่เสื้อซูเปอร์แมน
อ๋อเขายังไม่ใส่เสื้อซูเปอร์แมนที่เป็นแบบมีปีกสีเหลืองใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีกระเป๋าขอเสื้อ
มีกระเป๋าอ๋อนี่ตอนเขาเป็นคนธรรมดาใช่ไหม
เขาปล่อยพลังเลเซอร์
อ๋อแต่ปล่อยพลังได้นะจ๊ะสุดยอดมาก
แม่
โอ้นี่ใครอะพี่เจมีเดอะฮัลค์เดอะฮัลค์มาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดด้วยโอ้แล้วอย่างนี้สัตว์ประหลาดจะไหวไหมจ๊ะเนี่ย
เดอะฮาร์ด ไม่ไหวหรอก
โอ้เจอพลังทั้งซูเปอร์แมนทั้งเดอะฮัลค์โอ้เดอะฮัลค์กล้ามใหญ่ด้วยว้ายกล้ามใหญ่มาก
กล้ามใหญ่
โอ้ อันนั้นกล้ามหรือตัวหนอนจ้ะโอ้โหโอ้กล้ามเป็นมัดมัดโอ้โหวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดนะจ๊ะ
เป็นมัดมัด ขาก็ด้วย
โอ้ขาก็เป็นมัดมัด
นะ
จ้ามินดา
มันเป็นอะไรอ่ะ
ว้าวโอ้โห แขนข้างนี้ยกขึ้นเหรอจ๊ะ ยกขึ้นชูพลังใช่ไหม โอ้สุดยอดมากเลยนะจ๊ะ โอ้คอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้เดอะฮักพลังเยอะมากยกแขนไง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมตัวก็เป็นอย่างเงี้ย
ยกแขนข้างนึงเออยกแขนขึ้นข้างนึงลูก
เริ่มที่
ตัดภาพมาที่มินดานะจ๊ะมินดานี่ใครอะ
เป็นบ้า
มินดาอีกแล้วอุ้ยดูสิคะเพื่อนๆอันนี้น่ารักเชียวว้ายติดโบข้างๆด้วย
แม่มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ตาโอ้ตาดำอุ้ยตาเหมือนของจริงเลยมินดามินดาเก่งมากเลยมีตาขาวตาดำด้วยเพื่อนๆจ๋าดูสิ
รองเท้าก็ดำ
โอ้เก่งมาก โอ้นี่พี่เฌอมีของเราละเลงหน้าสัตว์ประหลาดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้หน้าสีชมพูเลยนะจ๊ะอุ้ยสีชมพูอันเก่าของเรานี่แท่งจิ๋วอะใช
อันเล็ก เล็ก่
โอ้ลิ้นสีแดง
มันชาไข่มุก
อุ้ยมินดานี่มันคาดผมลายชาไข่มุกนี่จ๊ะ
ไม่นะชาไข่มุก
เอาไม่ใช่หรอ เออไข่มุกนั่นแหละไข่มุกที่ในอยู่ในชานะโอ้น่ารักมากเนาะพี่เฌอมีเนาะ
เหมือนจริงเลย ถ้าใช่ลูกอม
เอาลูกอมโอ้
ถ้าใครลูกอมเหมือนในไม่จริงเลย
โอ้เหมือนของจริงเลยอะเก่งมากโอ้โหสัตว์ประหลาดของพี่เฌอมีตอนนี้ก็กำลังแต่งเติมสีสันค่ะ
เนี่ยด้านเนี้ย ด้านนี้ยังไม่ระบายแต่ตรงนี้ลงไม่
โอ้โห สัตว์ประหลาดนี่ก็หลายสีสันเหมือนกันนะจ๊ะพี่เฌอมีอย่างนี้มือเขาจะสีอะไรจ๊ะ
สีเดียวกับเขน
โอ้เหรอเนี่ยมือเยอะๆเนี่ยเอาสีอะไรอะ
เอาสีชมพู
หรอ โอ้โหระบายมือเขาไหวไหมเนี่ยพี่เฌอมี
ไหม
อุ้ยมือเขาเยอะมากเลยเนาะโอ้สัตว์ประหลาดพันมือนะจ๊ะ
แล้วเขาก็เต็มยังมีมือตรงนี้ต่อ
หรอมีมือสีเขียวซ่อนอยู่อีกใช่ไหมอืม
ไม่ต่อไฟ
สัตว์ประหลาดจะมินดา
ไม่ใช่มือสีเขียวอ่ะ
นั่นแหละสัตว์ประหลาดจ้ะสัตว์ประหลาดมือเยอะเลยเห็นไหม
แม่เป็นสัตว์ประหลาดถึงทำตายอย่างเงี้ย
จ้าจ้ะ
ฮะ
ตาบ้องแบวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตาบ้องแบวน่ารัก
ก็เด่นน่ารักไหม
อืมใช่น่ารักมาก
ไม่จำได้ไม่ได้กดแรงหรอก
จ้าจ้ะ
บอก
โอ้โหอันนี้ผมสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรอะ
ไม่รู้
โอ้อ๋อโอเค
คนสัตว์ประหลาดอยู่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่แบบ ให้มือมันงอกมาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อืมโอ้โหสัตว์ประหลาดก็จะแบบมีอะไรแปลกๆเนาะพี่ชมีเนาะ
แม่จะกินบัก
โอ้มินดาติดกิฟน่ารักมากจ้ามินดาติดกิฟน่ารักมาก
แม่เท้า
เท้าสีอะไรจ๊ะ
เท้า สีเขียว
โอ้สีเขียวเหมือนมือที่ซ่อนไว้ใช่ไหม
ไม่มันไม่ใช่สีเดียว
อ้าวเหรอโอเคโอเคอุ้ยเท้าน่ารักตะมุตะมิมาก
เดี๋ยวขา
ขา โอ้โห
เสร็จเรียบร้อย
สวยจังเลยนะจ๊ะสัตว์ประหลาดกางเกงสีเขียวสะท้อนแสงเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห
เสร็จแล้ว นี่ไง
สัตว์ประหลาดของพี่ชมีต่อไประบายอันไหนเอ่ย
เดอะฮาร์ด
The Hulk ก่อนนะคะตามคิวจ้ะเรียงไปเดี๋ยว
สีเขียว
สไปเดอร์แมนนะคะต่อคิวจ้ะ
ไม่ใช่สไปเดอร์แมน
เอาก็สไปเดอร์แมนนี่ค่ะแม่ก็บอกสไปเดอร์แมน
ไม่ใช่
อ้าวใครซูเปอร์แมนเออ
พ่อแมน
โอ้ยแม่นี่มั่วจริงๆแล้วพี่เชอมีเนาะ
นี่
<laughs> แม่เนี่ยหลงตลอดเลยอะไรเยอะแยะมากมายนะคะโอ้ยจำผิดจำถูกกับลูกละ
บาย ไม่อ่านนะคะ
The Hulk ผมสีดำตัวสีอะไรจ๊ะ
เขียว
The Hulk ต้องตัวสีเขียวใช่ไหมไหนเขียวไหนเขียวไหนเขียวเข้มๆอ่ะเขาเขียวเข้มๆนะลูก
แม่เอา ไม่ใช่เขาเขียวนี้
อ๋อเอาเหรออุ้ยอาจารย์เขียวไหนก็เขียวเหมือนกันจ้ะจัดเลยลูก
เดี๋ยวระบายปาก
จ้ะ
แล้วใครแม่ถึงจำผิด
โอ้แม่จำผิดแม่หลงการ์ตูนมันหลายแบบมาก โอ้เด็กๆนี่จำดีนะคะจำดีกว่าผู้ใหญ่ หน้าเขียวใช่ไหม โอ้ตอนนี้เดอะฮักของเราโอ้ยเหลือปากตัวสีเขียวเรียบร้อยแล้วเหลือปาก
เดี๋ยวปาก
โอ้ยยังไงก็ยังปากแดงนะจ๊ะเดอะฮักโอ้สุดยอดมากเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ไม่
อ้าวยังเหรอเหลืออะไรอะเดอะฮักอะ ยังไม่หมดอีกเหรอเหลือตรงไหนอีก
ตรง
ปากแดงนะจ๊ะโอ้
นี้ เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วเดอะฮักต่อไปซูเปอร์แมนนะจ๊ะ
เขาก็ยังไม่แปลงร่างเลย
ซูเปอร์แมนยังไม่แปลงร่างนะคะเพื่อนๆยังใส่ชุดธรรมดานะจ๊ะโอ้เสื้อสีส้ม มีพลังอยู่ที่ตาด้วยนะคะเพื่อนๆพลังเลเซอร์นะจ๊ะพี่เชอมีบอกเลเซอร์ปล่อยใส่สัตว์ประหลาดเลยนะคะขนาดยังไม่ได้แปลงร่างยังแบบโอ้ยพลังเยอะขนาดนี้นะพี่เชอมี
เลเซอร์
<laughs> ขนาดใส่ชุดธรรมดาแล้วเนี่ยพลังยังเยอะมากขนาดนี้แปลงร่างแล้วพลังจะเยอะขนาดไหนเนาะ
ต่อไปทำกางเกง
ต่อไปกางเกง
สีแดง
สีแดงโอเคโอ้ยแจ่มมากเดินมาตั้งแต่500เมตรยังเห็นชุดนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรสีแดง
โอ้นี่เลเซอร์เลเซอร์ออกจากตา โอ
ก็เลเซอร์เขาออกจากตาได้
้ สุดยอดมากพลังโคตรเยอะอะ อย่างเงี้ยสัตว์ประหลาดสู้ไม่ไหวเนี่ยพี่เชอมี
เร็วเร็วเดี๋ยวหาเก้า
ฮะโอ้ยเดอะฮักทำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เดอะฮักและคิงคองเนี่ย <laughs> โอ้เดอะฮักก็จะรวมพลังกับ ซูเปอร์แมนสู้กับสัตว์ประหลาดนะจ๊ะเด็กๆอู้ตาแดงเลยนะจ๊ะตาแดงเถือกเลยอะ <laughs>
ไม่ต้องการสีอะไรอีกย้อมสีฝนส
สีอะไรเอ่ยสีผมพี่ชมีบอกเขาย้อมสีผมค่ะ
ี นี่
สีอะไรอะสีเขียว
มีสีสองสี ย้อมสองสี
ผมสองสีอีกเหรอลูกโอ้ผม two-tone อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ไม่เป็นแฟชั่นนะจ๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยสีอะไรอีกสีนึงอะ
สีชมพู
ว้ายสีผมเขียวชมพูจ้ะโอ้จ้ะอันนี้เดินมาเป็นกิโลยังเห็นเลยนะจ๊ะเนี่ยสีผมเนี่ย <laughs> เด่นมาก โอ้โหรองเท้ายังสีเขียวสะท้อนแสงนะจ๊ะ แจ่มสุดๆเลยจ้ะ ได้เวลาทาสีผิวนะจ๊ะพี่เชอร์มีของเราก็งัดสีไม้ค่ะที่เป็นสีผิวหนังโอ้เหรอจ๊ะ
แม่นี่คือสายสิญจน์ มีสายสิญจน์
หน้าล่ะหน้าไม่ระบายเหรอหน้าน่ะ
ไม่อะสิ
อ๋อระบายสายสิญจน์ก่อนโอ้ยซูเปอร์แมนอะไรมีสายสิญจน์ด้วย <laughs> โอ้ยซูเปอร์แมนมีสายสิญจน์กันผี
จะได้กันผี
<laughs> ปวดหัวจ้ะไปรบกับสัตว์ประหลาดแต่ใส่สายสิญจน์กันผีนะคะซูเปอร์แมน ระบายหน้าต่อระบายหน้าต่อ
แล้วมันเป็นมือจริงๆ
โอ้
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจ๋าวันนี้สองสาวต้องขอตัวไปก่อนนะคะหลังจากที่มอบความสนุกให้เพื่อนๆอย่างเต็มที่นะวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆเก่งมากค่ะระบายสีวาดภาพกันต่อเลยเก่งมาก
บายบายพี่สวัสดีค่ะ แม่คนที่จะระบายต้น